หน้าไปโดนอะไรมา
น่าติดคุกสิบปีครับ แบบ
คุกสิ
คือแบบ
พี่น้องคะตอนนี้ฮอจะลงจากเวทีแต่เบิ่งศิลปินแต่ละคนเอา เออเฮ้อมากระเป๋า เออเออ กระเป๋า เป็นไดก็ว่าเอ้าถามความในใจ
อุ้ย อ่อน ดอทคอม มันจะมันถาม ไอ้หนึ่งแม่เล่นมาแต่ตลาดเครื่องห่านแม่ควาย กล้วยตลาดกล้วยว่าซั่นว่าให้เขา
<laughs> มีมุกมีหยังเนาะ อืม กล้วย แม่น้องต้อโชคบ่จ้า
โอ้บ่แม่นจ้า
โอ้ยเศร้ามากคือเป็นผู้สีลูกแม่ขอมาไล่ขึ้นเนี่ย
ตอนนี้
โอ้ยฝ่าเปลี่ยนชุดถแบมหลงเหลง
โอ้ย ไม่ยังหลักกล้วยตลาดกล้วยมันไอ้หนึ่งมาแล้ว โอ้ยน้องแบมหลงเลยกันจะไม่บอกไปตัวน้องมันนะ มาดิ ไอ้ก็บอกขึ้นโอ้ยยังไม่บอกเลยกล้วยตลาดกล้วยมัน ก็เลยหัว
สุกัญญาพาเพลิน <laughs> พี่น้องเกซี
ไอ้หนึ่ง
แม่ใด แม่ใด ฮะ โอ้ เราไปทั้งนั้น ขอบคุณค่ะขอบคุณมาลัยจากแม่เพียรนะคะ ยายมาแม่ น้องเอนะคะตอนกลางคืนก็จะเต้นตอนกลางวันก็จะ เก็บของเฝ้าผู้ชาย
ไม่ใช่ค่ะแม่
อ่านางเอกเชอรี่นะคะยามเว้นก็จะเป็นสิแหละพี่น้อง <laughs> อ่ะ เดี๋ยวต้องวางหน่อยมา เชอรี่ผีพยากเชอรี่ผีพยาก <laughs> อ่ะพี่น้องจะเบิงแสงตะเวนจ้าอีหลี อ่าเป็นยังไง อ่า อุ้มอิ่มหลงเหลง <laughs> เดี๋ยวไปฝั่งนั้นนะคะ อืมมาบ้านมาบ้านแล้วเราก็สิเหนียวแน่นจักหน่อย เอาคือนั้นแล้วแต่จ้าดารุณีตลาดควาย
ไป ไปเดี๋ยวดูที่ตลาดก่อน ไม่ได้แพ้เลยเลยจังเลย
ดารุณีตลาดควายรู้จักไหมว่านามสกุลตลาดควายนามสกุลใคร
คนนึงเสื้อเขียวคนนึงกางเกงเขียว
หน้าไปโดนอะไรมา
น่า เจ็ดหกสิบปีครับ แบบ
หกสิบ
แบบ
น้องเศร้าแห้งด้วยนี่ บรรยากาศบรรยากาศตอนเช้า ขอมาไล่ขึ้นในลูก ขอมาไล่ขึ้นเนี่ย โอ้ย ไปด่าพ่อเอค่ะ ไปด่าพ่อเอให้แม่บอกพ่อเอไหม อ๋อ ไม่ได้ นี่คือบรรยากาศหน้าเวทีของแต่ละวันนะคะ บิงไบรท์ตั้งระเบียบบิงไบรท์สิจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปที่รถของเรานะคะไปรถบัสด้วยพี่น้อง แดดแดดแดด แดดอัศจรรย์อัศจรรย์เหลือล้น วันนี้กี่กิโลคะโชเฟอร์
ใกล้ๆไม่ไกล
กี่กิโล
ไม่ไกลประมาณไม่ถึงสองร้อย
อ่าโอเค เมื่อวานเป็นไง
ไปไหน
เมื่อวานอะ
ไปเลย
เมื่อวานเราเล่นไหนนะ
ร้อยเอ็ด
ละเอียดมานี่
มานี่
ประมาณสองร้อยกว่าเกือบสามร้อยไหม
แต่วันที่จะไกลก็วันสกลไกลสารคาม
สิมาจากโมงบัดนี้เนาะ
ประมาณนั้นแหละ
เอาล่ะพี่น้องนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะบรรยากาศรวมๆของอ่าการแสดงของแต่ละแต่ละวันนะคะอันนี้ก็คันเต้ยลาแล้วก็สิเช้าประมาณนี้ค่ะ นี่ล่ะพี่น้องชีวิตสัญจรกินนอนบนรถคือจั่งเพิ่นว่านั่นล่ะค่ะขอบคุณทุกคนนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์คลิปกันด้วยเพราะว่าบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปดอกพี่น้องอืม ว่ากันไป
มันเมื่อยเดินทางเนาะมันบ่ค่อยได้เฮ็ด
เหนื่อยมากพี่หญิงจนหนูไม่อยากจับโทรศัพท์เลย
พี่ก็ไม่จับไม่มีคลิปไม่มีอะไรเลย
ไม่อยากทำอะไรเลยเหนื่อยมาก
บางคนถามทำไมไม่ไลฟ์สดไม่อะไรเนี่ยมันเหนื่อยมันไม่มีแรงทำอะไร
เหนื่อยจนแบบ ห่าลางเทื่อก็บ่มีแรงสิเว้านำคน
แม่
โอเคค่ะบ๊ายบาย